บักอีกอะ ต่อเลยอะ แต่บักแล้วไงเวลาดีแล้วกัน <laughs> เวลาดีเฉย damage ไม่ค่อยต่างกันสเปรย์3,200เองครับ เพื่อนๆเห็นสเปรย์3,200เอง ไม่ได้เยอะเลยครับ <coughs> ประมาณนี้ ผมขอแบบ perfect อะ เอาแบบสุดหล่อรักเกมเล่นแล้วมัน perfect อะ กูทำได้หรือเปล่าประเด็นอะที่พูดมาเนี่ย แต่สเปรย์3 over ก็ลงไหวนะโอ้ย over จริงๆ3,000ก็ลงไหวแล้ว over มันเล่นง่ายกว่าทุกเซตเลย อีมันทิ้งระยะห่างอะเราแค่วิ่งหนีมันอะถ้าเอาแค่เกฟ4นะ แต่ over ไปเกฟ1ไม่ได้นะ <laughs> เอาดิกูตัดราคาแล้ว เอาดิ ตัดราคา over เลยเอาดิ แค่นี้แหละ เอ้ยมอนมันไม่เดินขึ้นมาข้างบนเลยนะเอ้ยแต่ตานี้ลงคลิปได้นะตานี้ตัดไปลงคลิปได้ ทำเป็นเล่นนะ ดึงไปเลยนะครับ ดึงไปเลยนะคนดู จังหวะมัน E เสร็จเราได้ E ต่อนะครับ เพราะว่าดึงมาหาเรามันก็จะแบบทำให้เวลามันไวอะไรเงี้ย ขอดูแคสหน่อยได้ครับเอ้ยจริงๆก็เปิดไปอยู่นะเมื่อกี้ แคสไม่ได้เปิดเหรอ แคสก็3ส่วนไอ้นี่เลย3ส่วน ซานต้าอะไรอย่างเงี้ย ของคุณวิโอล่าเลยอะแล้วก็เสื้อวันแม่อะไรเงี้ยปกติครับ บวก9 อ4 8ทั้งตัวเลยมั้ง เอาดิยืนชนกับกูวะล่ะ เอาดิ เอาดิแล้วเป็นเหี้ยอะไรล่ะ เอาดิสัตว์เอาดิ เอาดิก็งัดมาดิก็งัดมาดิ กูอยากตายว่ะ กูอยากโดนบอสอิมฆ่าว่ะเอ้า กูอยากโดนบอสอิมฆ่าว่ะไอ้เหี้ยมันทำอะไรกับซอเบตกูได้วะ ก็กูดักแล้วอ่ะ ก็กูอีดักแล้วอ่ะ อย่าปาดกูโดนไหมเนี่ย ดู step ผมดีกว่าดู step ผมดีกว่า ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้นะครับ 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 ก็ไม่ได้ยาก ห้องแรกก็ไม่ได้ยากก็เซียนเกฟโฟอยู่แล้วอะ ก็เซียนเกฟโฟแล้วครับอันนี้ลงครั้งแรกในรอบ3 เดือนนะครับ ก็ไม่ค่อย act เท่าไหร่อ่ะ ก็ไม่ค่อย act เท่าไหร่อ่ะครับ เบอร์ซอเบตเดิมๆใช่ไง ซอเบตเดิมๆครับไม่ได้ฝาดเหรอครับ <laughs> ถ้ามันแบบมันตีเราอะเราอีได้2 รอบนะ อีไม่โดนอีไม่โดน อ่ะกลัวเหรออีกลัวเหรอ ก็นาทีหว่านะ ราคาขึ้นนะบอกเลยเว้ยราคาขึ้นแล้วดิ มันก็ไม่เคยยากสำหรับรักเกมอยู่แล้วอะ นี่ step นี้อะ step นี้ไม่มีใครสอนนะครับรักเกมมันทำเองนะครับ จริงๆเอ้าไอ้เหี้ยมึงไปไหนอะ ไอ้กระดูกเวนโอ้โหพากูช้าแล้วกระดูก แม่งไม่ได้คุยกันไว้นี่หว่า มันไม่ได้คุยกันไว้นะครับไอ้ จริงๆถ้าเมื่อกี้ถ้าเดินดีๆดีๆกว่าผมอะ คุณจะเร็วกว่าผมนะแต่ผมเดินไม่ดีนะครับ อะไรไม่ดีผมก็จะพูดว่าผมเดินไม่ดีนะครับไม่โทษใครหรอกโทษตัวเองนี่แหละ นะครับ เราเล่นไม่เก่งเองเราจะโทษใครวะใช่ไหม เกมมันก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะคุณจะไปโทษเกมเพื่ออะไรใช่ไหม ถ้าแหลกอะผมก็โทษเน็ตตัวเอง แต่ถ้าแบบไอ้เหี้ยแม่งหลุดอะโทษเกมละ เดิมๆผมเห็น 2.7 อันนี้คุณยืนแบบยืนข้างๆมันได้เลยนะเว้ย เอ้าไอ้เหี้ยมันไม่โดนได้ไงวะ นาทีก็นาทีว่าๆนะ จริงๆก็นาทีว่าๆเอาหน่อยดิ เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ ไอ้เหี้ยฮาแล้วครับขายไข่ขำแล้วครับขายหัวล้อแล้ว เนี่ยจริงๆเนี่ย damage มันขาดอีกนิดนึง ไม่งั้นตัวหินมันเกิดแล้วนะ เอาไม่โดนด้วยเสียเวลาอีก เอ้า <laughs> กูคาดพลาดอีกโอ้โหพลาดอีกครับ คาดพลาดอีกเมื่อกี้ หายอีกแล้ว แต่จริงๆถ้าเซียนมันก็เหมือนผสมใหม่อะไรครับ เฟสอะไปฝึกเอา เมื่อกี้คาดพลาดนะครับ แต่ไอตัวไอเนี่ยเราต้องยอมให้มันตีจริงๆนะใครเล่นซอเบตอะ มันบิวเลือดมาเยอะๆเป็นเรื่องที่ดี ห้ามทำลบเยอะด้วยประเด็น ไม่ได้นะครับ เนี่ยผมต้องยอมให้มันตีไว้เพื่อที่จะ ให้ตัวเองกด E ใส่มันได้อะ เนี่ย จังหวะหลบมันมีเว้ย เนี่ย ตายแล้ว จบ ห้องบอสอะถ้าจริงๆถ้าเรายอมให้มันตีจบโคตรไวเลยเห็นป่ะเมื่อกี้ ตายนะไม่ตาย กะจังหวะถูกมันไม่ตายหรอก